วันนี้แอนอยู่ที่เมโกะคลินิกสาขาจตุจักรค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการทำศัลยกรรม และดูแลเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วค่ะ นอกเหนือจากความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์แล้ว การบริการก็เยี่ยมยอดด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนสถานที่รอคุณหมอก็ดูสิคะสบายขนาดนี้ สายลักชูต้องชอบแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะพบคุณหมอนะคะ ก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนเลยค่ะ จะได้ดูนะคะว่าก่อนทำและหลังทำนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ
เจ็บไหมคะ เจ็บเหรอ ฉีดสดเลย
รบกวน สวมหมวกนะคะ
ค่ะ เรามันเป็นคนใจกล้าอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะเริ่มฉีดกันแล้ว หวังว่าน่าจะเรียว ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องใช้แอปอีกต่อไป
วันนี้กังวลเรื่องอะไร
วันนี้กังวลเรื่องหน้าเนี่ยแหละค่ะ คือความใหญ่ของหน้าเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ย ก็อยากจะแบบให้หน้ามันกระชับลงเล็กลงเรียวลง แล้วก็เรื่องของแก้มด้วยค่ะ
เนี่ยโอ้กรามใหญ่เหมือนกันเนาะเอ่อจะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันขึ้นมาชนแล้วก็เป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่เนาะ
อืม
เวลาฉีดไปแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของกรามเนี่ยก็จะลดลงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันจะใช้เวลาสักเท่าไหร่อะคะกว่ามันจะเห็นผลแบบลดลงไป
ถ้าเป็นกรามเนี่ยจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็จะลงไปได้จนถึงประมาณสี่ถึงหกเดือนคราวนี้กรามก็แล้วแต่ว่าเอ่อบางคนเนี่ยถ้าหากว่ากรามไม่ค่อยใหญ่มากก็อาจจะใช้แค่สี่สิบยูก็พอแต่ของคุณมันค่อนข้างใหญ่เนาะอ่าแต่ถ้าบางคนใหญ่มากๆบางคนก็ใช้ถึงแปดสิบยูก็มี
แล้วแบบนี้ใช้กี่ยูคะคุณหมอ
ใช้ห้าสิบก็พอค่ะข้างละยี่สิบห้า unit อ่าแต่ว่าอาจจะฉีดสลายไขมันเยอะนิดนึง
เพราะอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าตาแข็งปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เออคือพวกนี้มันเป็นขึ้นอยู่กับเทคนิคการฉีดของแต่ละคนดูว่าเป็นยี่ห้อไหนอะไรแบบนี้เนาะของพวกอเมริกาจะส่วนตัวจะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
อ่าแต่ของเกาหลีก็อาจจะรู้สึกว่าตึงเร็วซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ แล้ววันนี้คุณหมอเลือกแบบไหนให้แอนคะ
เออวันนี้เราก็จะใช้เป็นลาโบตะเป็นตัวพรีเมียมของเกาหลีให้เพราะฉะนั้นลงแน่นอนสวยแน่นอนอ่า
โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากใช้แอปแล้วค่ะหมอ แล้วปกติคือต้องยาชาอะไรไหมคะ
อืมปกติกรามเนี่ยไม่ได้เจ็บมาก
อ๋อ
ก็ประคบน้ำแข็งส่วนตัวเมโซเนี่ยหมอว่าสมยาชาให้
โอเค นี่คุณหมอต้องขีดไปใช่ไหมคะ
ส่วนตัวจะชอบเพราะว่าเร็วดีไม่ต้องมานั่งให้ให้คนไข้แบบอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วเวลาขึ้นเนี่ยตรงไหนที่มันมีปัญหาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ส่วนในส่วนไฟของคุณแอนเนี่ยคุณแอนก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่เนื้อค่อนข้างเยอะ
อืม
เราก็จะฉีดเนี่ยวาดเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ฉีดตามนี้
นี่นะคะ
เนี่ยเราก็จะดูว่าปัญหาของคุณแอนอยู่ตรงนี้นะเราจะไม่ฉีดเกิน
อืม นี่ ความแม่นยำของคุณหมอนะคะ เพื่อทำให้เราสวยที่สุด พอฉีดเสร็จมันจะมีความรู้สึกเหมือนตึงๆนิดนึง
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเดินยาเนี่ย เนื่องจากว่าเราฉีดโบท็อกซ์กราม มันจะเข้าที่กล้ามเนื้อ
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่ากรามมันจะรู้สึกกล้ามเนื้อมันจะปริปรินิดนึง
อืม
เพราะว่ายามันจะไปแทรกตรงนั้น
ค่ะต้องค่อยๆสวยนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าสวยทีเดียวเนี่ย หมดตังค์ไปเยอะค่ะ ถ้าใครกังวลว่าฉีดแล้วเจ็บหรือว่ากลัวเข็มแอนบอกเลยนะคะว่าไม่เจ็บเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเข็มด้วย มันก็จะมีแบบตึงๆนิดๆ มันจะบวมประมาณสักกี่วันคะคุณหมอ
สองสามวันเองค่ะตรงนี้เผลอๆอาจจะวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
สองสามวัน อ่า
เพราะตรงนี้ก็เริ่มยุบแล้วเห็นไหม
ค่ะ
อืม
เออใช่
ตรงนี้ไม่ค่อยบวมแล้วก็เนื่องจากว่าคุณแอนเนี่ยเขามีเนื้อแก้มด้านล่างนะคะ
อืม
ค่อนข้างเยอะ วันนี้ก็เลยใช้ MesoFat ไปสามโดส
อืม
นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นผลชัดเจน โบท็อกเนี่ยจะเริ่มเห็นผลที่ สอง อาทิตย์ถึง สี่ อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะอยู่ได้นานถึง สี่ถึงหก เดือนนะคะ ส่วน MesoFat เนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเรากินของมันๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะ มันก็จะกลับมาสะสมใหม่ได้ ก็ช่วงนี้ก็จะบอกคนไข้ว่าเอออย่าเพิ่งกินเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาดูตอนหลังฉีดทันทีกันบ้างค่ะ ดูสิคะบวมตุยเลยแต่หมอบอกไม่ต้องกังวลมันจะค่อยๆลดลงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพหลังจากที่ฉีดทันทีผ่านไปหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง และสามชั่วโมงค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่แอนเนี่ยไปฉีดโบท็อกกรามนะคะ แล้วก็ฉีด MesoFat ที่เมโกะคลินิกสาขาจตุจักรมานะคะ ก็ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะ ตอนสี่โมงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะคะ แอบไปจัดรายการวิทยุมานิดนึงนะคะ เจ็ดชั่วโมงจากเดิมตอนแรกหลังฉีดเนี่ย โอ้โห หน้าบวมมาก หน้าบวมจนตกใจเลยนะคะ เพราะว่าคือเปลี่ยนไปเลยจากเดิมทีเนี่ยเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าใหญ่กว่าเดิมอีก แต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวยาที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับหน้าของเรานะคะ และหลังจากนั้นจะค่อยๆลดลง และตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะคะ ก็ให้ดูเลยนะคะ ก็กลับมาเป็นเหมือนหน้าเกือบปกติแล้วแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นผลนะคะว่าน่าจะค่อยๆเรียวลงเล็กลงเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวแฟตมันคือตัวสลายไขมันที่แก้มใช่ไหมคะ บางทีเรากินอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงรูปร่างที่อาจจะอ้วนขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยหมอบอกว่าใช้เวลาประมาณสักวันสองวันค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าตัวแก้มไขมันเนี่ยก็จะสลายไปนะคะ ในส่วนของตัวโบท็อกกรามเนี่ยนะคะ อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งสักสองสัปดาห์ไปจนถึงหนึ่งเดือนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหน้าตา หลังจากฉีด MesoFat หลังจากที่ไปโบท็อกกรามมานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเรียวขนาดไหนนะคะ ต้องรอติดตามกันเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่แอนมาพูดถึงเรื่องความสวยความงามนะคะ แล้วก็ดีใจที่เมโกะคลินิกตอบโจทย์แอนทุกเรื่องนะ ทั้งเรื่องการให้บริการ เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่หน้าประตูนะคะ แล้วก็คอยดูแลเราอย่างใกล้ชิด คอยให้คำปรึกษาและคอยเป็นห่วงนะว่าเจ็บไหมรู้สึกอย่างไรอะไรยังไงบ้างนะคะ ใส่ใจกันจริงๆ ส่วนคุณหมอเองค่ะ แอนได้รับการดูแลจากคุณหมอเตยนะคะ ก็ให้คำปรึกษาอย่างดี มาวิเคราะห์ใบหน้าเลยว่าเรามีปัญหาตรงไหนบ้าง และต้องแก้ไขในจุดไหนบ้าง คุณหมอบอกให้ทำเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ อธิบายอย่างละเอียด เมื่อเราถามคุณหมอก็น่ารักมากตอบทุกคำถามเราจริงๆนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของความปลอดภัย เมโกะคลินิกชื่อชั้นของเขาอยู่คู่เมืองไทยมานานแล้วนะคะ ดังนั้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งที่ใส่ใจเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ มีบริการครบครัน แม้กระทั่งการทำศัลยกรรมนะคะ ที่เนี่ยต้องยกให้เขาเลยล่ะค่ะว่าเชี่ยวชาญมากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องความสวยถ้าเป็นความสวยภายในเราปรับปรุงแก้ไขเองได้ค่ะ แต่ความสวยภายนอกคงจะต้องพึ่งพาคุณหมอที่เมโกะคลินิกนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะว่าหลังจากนี้หน้าตาของแอนจะเปลี่ยนไปดูดีมากแค่ไหน เพราะความมั่นใจก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ในทุกๆช่องทางของแอนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะติดตามจากคุณแอนมานะคะ แล้วก็อยากใช้บริการที่เมโกะคลินิกนะคะ ของเมโกะคลินิกของเรานะคะ ก็มีหลายสาขาค่ะ มีสาขาพระรามสอง สาขาเซ็นทรัลเวิลด์สาขาจตุจักรนะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะสี่สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมหรือ surgery ค่ะ ทัก inbox นะคะ Facebook เมโกะคลินิกหรือว่า add ไลน์ แอทเมโกะคลินิกนะคะ ส่งรูปมาให้คุณหมอประเมินเบื้องต้นได้นะคะว่าควรจะฉีดอะไรปรับรูปหน้ายังไงบ้างค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ